สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดโคกลำดวนแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชม มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธองค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปางปรินิพพานนะครับ ก็ประดิษฐานอยู่บนเรือหงส์นะครับ เรือหงส์นี้สวยงามมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับ เรามาชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยนะครับ สำหรับวัดโคกลำดวนนี้ก็อยู่ที่ตำบลพรหมณีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณของวัดแห่งนี้นะครับ แล้วก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์กันนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ เพราะว่า บริเวณและสถานที่ของวัดโคกลำดวนนี้เป็นสถานที่ไม่กว้างมากมายจนเกินไปนะครับ สถานที่ของวัดนี้สะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากลมเย็นทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่า วัดโคกลำดวนนี้ก็อยู่ในบริเวณ ท่ามกลางป่าเขานะครับ เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ สำหรับเพื่อนๆถ้ามีโอกาสนะครับ เดินทางมาเที่ยวจังหวัดนครนายกก็อย่าลืมนะครับ ก็เดินทางเลยกันมาที่วัดโคกลำดวนแห่งนี้นะครับ มาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัด มาทำบุญไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานทำบุญใช้หนี้สงฆ์นะครับ หรือเป็นรายการบุญต่างๆ ถ้ามีโอกาสแล้วก็มากันเลยนะครับ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดกำลังมีการก่อสร้างนะครับ อาคารอเนกประสงค์อยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมท่านใดที่ มีจิตศรัทธาต่อพุทธศาสนานี้ถ้ามีโอกาสขอเชิญนะครับ เดินทางมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ เพื่อเป็นการ ปฏิสังขรณ์นะครับ ไว้เป็นวัตถุถาวรสืบต่อไป ก็มาที่วัดโคกลำดวนแห่งนี้มากันได้ทุกวันเลยนะครับ บริเวณด้านหลังพระพุทธองค์นี้ก็เป็นลักษณะโบสถ์นะครับ โบสถ์นี้ก็หลังไม่ใหญ่จนเกินไป หลังไม่เล็กจนเกินไปนะครับ พอเหมาะพอดีเลยครับ และมีความงดงามอย่างมาก เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและ พี่ๆน้องๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ อย่างน้อยๆนะครับ พวกเราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชม ถ้ามีโอกาสก็ติดตามกันเลยนะครับ วัดโคกลำดวนแห่งนี้นะครับ มาร่วมสร้างบุญทำกุศลมากันได้ทุกวันเลยนะครับ วันนี้พวกเราก็มีโอกาสนะครับเดินทางผ่านมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดมาไหว้พระมาขอพรพระนะครับแล้วก็พาเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่อย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆเพื่อเป็นแนวทางในวันข้างหน้านะครับ สำหรับท่านใดที่มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนานี้ถ้ามีโอกาสนะครับเดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมที่ทางด้านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ไปที่วิหารหลวงปู่กันนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป เยี่ยมชมบริเวณโบสถ์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปด้านอื่นต่อไปนะครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้นะครับเป็นปางปรินิพพานนี้นะครับก็ยังไม่ได้ขึ้นเศียรนะครับ ก็โดยประมาณวันที่4ที่5นะครับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็จะมีการฉลองนะครับเพราะว่าองค์สมเด็จนี้สร้างมาแต่ยังไม่ได้ฉลองอะไรนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ใส่เศียรท่อนบนนะครับมิฉะนั้นเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาร่วมงานกันได้เลยนะครับ ในปีพ.ศ. 66 ของเรานี้แหละนะครับมิฉะนั้นวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ขอเป็นสะพานบุญนะครับเพื่อเป็นการ ชักชวนและเผยแผ่ออกไปสู่สายตาพี่น้องสาธุชนนะครับที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้ามีเวลาก็เดินทางมาเที่ยวกันที่จังหวัดนครนายกแห่งนี้นะครับเพราะว่า จังหวัดนครนายกแห่งนี้ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับเป็นที่เรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวก็มีอย่างมากมายนะครับ แล้วก็สถานที่ของวัด ที่จะเดินทางเข้ามาทำบุญไหว้พระก็อีกมากมายเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีวัดหลากหลายเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการไปท่องเที่ยวตามวัดก็ติดตามเข้ามาในช่องของเราได้เลยนะครับ Nut Travel Thai Temple นะครับก็ติดตามกันด้วยนะครับ ถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดโคกลำดวนแห่งนี้สักพักหนึ่งนะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะพบกันที่วัดอื่นต่อไปนะครับ ช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาติดตามเราเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมต่อไปเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ บริเวณด้านหลังตรงนี้ก็เป็นโบสถ์นะครับที่มีความงดงามอย่างมากเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยสำหรับโบสถ์หลังนี้มีความงดงามอย่างมากเลยนะครับ บริเวณ หน้าบันของโบสถ์ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นลักษณะรูปของพระพุทธองค์นะครับ ลักษณะ พระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่บนชั้นบนโน้นนะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆโบสถ์นี้สวยงามมากเลยนะครับ บันไดทางขึ้นของโบสถ์นะครับด้านซ้ายด้านขวาก็มีรูปพญานาคตัวสีเขียวนะครับ สลับสีทองสวยงามมากเลยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสนะครับเดินทางมาทำบุญไหว้พระมาขอพรพระมาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณให้โชคให้ลาภให้รางวัลใหญ่ๆที่นี่หลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสก็เดินทางกันมาได้เลยนะครับ สถานที่ของวัดโคกลำดวนแห่งนี้แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆมานะครับมากันหลายคนเลยนะครับแล้วก็พร้อมทั้ง พี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามกันมาก็มาทำบุญไหว้พระกับสถานที่แห่งนี้นะครับเพราะว่าวัดโคกลำดวนนี้เป็นวัดเล็กๆนะครับแต่ว่า งดงามมากที่สุดเลยครับ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดกำลังมีการก่อสร้างอยู่นะครับศาลาอเนกประสงค์ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนานี้ถ้ามีโอกาสนะครับเดินทางมาทำบุญไหว้พระมาทำบุญปิดทองพระหรือว่ามา สักการะบูชาขอพรขอโชคขอลาภกับท้าวเวสสุวรรณหรือว่าจะมาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองที่มีความศักดิ์สิทธิ์ก็มากันได้ทุกวันเลยนะครับ สำหรับวัดโคกลำดวนนี้ก็อยู่ติดกับถนนรถวิ่งสะดวกสบายเลยครับสะดวกสบายมากเลยนะครับ เวลาท่านเดินทางมาแล้วก็ มาเข้าตรงวัดนะครับตรงวัดหนองเตยตรงปากทางจะมีวัดหนองเตยอยู่นะครับท่านก็สามารถเดินทางเข้ามาเลยนะครับไม่ไกลนะครับสถานที่สะอาดเรียบร้อยร่มรื่นมีต้นไม้อย่างมากมายวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดแห่งนี้นะครับมาทำบุญไหว้พระ ช่วงนี้เราคิดว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เรามาสถานที่ตรงนี้ไม่กี่จุดนะครับติดตามกันให้จบคลิปกันแล้วกันนะครับช่วงนี้เราไปกันเลยครับ ครับสำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณ รอบนอกของโบสถ์แล้วนะครับ สำหรับโบสถ์หลังนี้มีความงดงามอย่างมากเลยนะครับตามที่เพื่อนๆและท่านผู้ชมเห็นนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณภายนอกมีรถของพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญกับทางวัดกันนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนก็เริ่มทยอยมาที่จะ เข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณด้านหลังโบสถ์นะครับ แล้วก็ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนี้ก็มีพระพุทธองค์นะครับ ที่ เราเห็นด้านหลังอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณ วิหารหลวงพ่อขาวแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกันนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปนะครับ เพราะว่า ทางวัดในขณะนี้กำลังมีการก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปนะครับ ท่านใดที่มีจิตศรัทธาถ้ามีเวลาและมีโอกาสก็เดินทางมาทำบุญกันนะครับ กับที่วัดโคกลำดวนแห่งนี้เอาละครับ ตอนนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับ พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อขาวนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้ช่วงนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ขอพรกันไปที่เรียบร้อยนะครับ บริเวณในวิหารแห่งนี้นะครับ ก็มีพระพุทธรูปปางประจำวันเยอะเลยนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาทำบุญไหว้พระมาที่ วัดโคกลำดวนแห่งนี้มากันได้ทุกวันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ ประจำวันเกิดประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไป เยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับช่วงนี้ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีหนี้มีสินมีปัญหาในชีวิตเราก็ขอแนะนำเลยว่าถ้ามีโอกาสเดินทางมาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับขอโชคขอลาภ เผื่อฟุกลุกอาจจะหมดหนี้หมดสินโดนรางวัลใหญ่ๆกับเขาบ้างนะครับช่วงนี้เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปที่วิหารหลวงปู่กันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวิหารของหลวงปู่ไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณด้านซ้ายก็มีพระศิวลีเป็นสีเหลืองทองงดงามอย่างมากเลยนะครับแล้วก็บริเวณด้านขวา ก็เป็นองค์สมเด็จปางเปิดโลกนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไปในวิหาร ไปขอพรกับหลวงปู่ไก่กันนะครับช่วงนี้เราไปกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ในวิหารของหลวงปู่ไกลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลวงปู่ไกลนี่ก็เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ อยู่ในวัดโคกลำดวนแห่งนี้เมื่ออดีตที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ท่านลาละสังขารไปนานแล้วก็จริงอยู่แต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีคนมาน้อมสักการะบูชาขอพร ให้ความเคารพให้ความศรัทธาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็มาเกือบจะถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปนะครับ บริเวณสถานที่ของวัดนี้แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระกันเสมอๆนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้เลยนะครับ สถานที่บริเวณการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ ของวัดโคกลำดวนแห่งนี้นะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด นะครับ มาไหว้พระมา ร่วมบุญสร้างกุศลกันที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้าย เดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจารย์นัทก็ต้องขออำลาพาจากไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังมาพบกันอีกนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนไม่มีคำว่าจน มีแต่คำว่าร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ